สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมเนาะเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอาวันนี้โค้งสุดท้ายครับผมสำหรับแนวทางปู่มาใหม่ครับผมให้มาตรงกันแล้วล่ะพี่น้องเนาะให้มาหลังเลขออกเลยเนาะวันที่ผ่านมาก็เข้า66ครับผมเนาะก็เข้างวดนี้ให้มาต่องวดแต่ว่าชิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายปูครับผมเข้ามา3งวด4งวดซ้อนแล้วเด้อพี่น้องสำหรับแนวทางปู่มาใหม่ครับผมเนาะชุดต่องวดเพิ่นให้วิ่งบนล่างคือวิ่ง3ใครชอบเลขวิ่งข้อเลขวิ่งเด้อพี่น้องคอเลขสูตรคอเลขวิ่งคือวิ่ง3บนล่างงวดนี้เนาะวิ่ง3ล่อง6เด้อพี่น้องเด้อสำหรับปู่มาใหม่ครับผมเข้ามา3งวด4งวดซ้อนแล้วพี่น้องเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งชุดที่ปู่จับคู่ให้ส่วนมากก็จะมาตรงๆ3ตัวก็เคยแตกมาแล้วครับผมเอางวดนี้แอดมินจะเน้นให้เนาะปู่เน้นมาต่องวดก็คือ3หาได้พี่น้องเด้อ3 5บนล่างพร้อมเนาะแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ68ครับ35กับ68ก็คือชุดเน้นสำหรับงวดนี้ครับผมแล้วก็3ตัว9 6 3 5 6 7ครับนี่คือชุดต่องวดได้พี่น้องเด้อไม่ต้องกลับด้วยนะเอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดมินจะโทรหาปู่ว่าโค้งสุดท้ายได้ยินข่าวว่าฝันดีดีพี่น้องแต่ว่าว่าหันปู่ว่ามีชุดหนึ่งชุดใหม่เลขสูตรปู่ได้202ได้ยินวางสั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าปู่บ่ได้ให้มาเนาะปู่ร่องคำนวณร่องเบิ่งก่อนหรือว่าเป็นจังไดไม่ทราบเนาะแต่ว่างวดนี้ว่าจะให้ชุดนี้พร้อมแต่ว่าสิตรงกันบ่กับที่ปู่ให้มาอันนี้คือชุดต่องวดที่ปู่ให้แล้วพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอครับอันนี้คือชุดต่องวดครับชุดต่องวดนี่คือชุดต่องวดเนาะเอาบาดนี้ก็สิโทรหาปู่เอาจะโทรหาปู่ว่า โค้งสุดท้ายจะมีจะได้ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC โทรหาปู่มาใหม่ ด่วนเลยพี่น้องเด้อเอาจดจวดอย่าลืมครับผมเนาะโค้งสุดท้ายเพราะว่าปู่ให้มาตั้งแต่หลังสลากกินแบ่งออกอย่าลืมเนาะ ปู่ให้วิ่ง3รอง6ใครสายรูดสายวิ่งก็คือวิ่ง3มันแหละพี่น้อง เอา ปู่จะมาย้ำให้โค้งสุดท้าย เนาะรอน้ำกัน วิ่ง3วงกลมให้35มักน้ำบอพี่น้องตัวนี้
ค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
ครับ ปู่
จ้า
เป็นยังไงบ้างครับโค้งสุดท้าย
ของไทยกับที่มีมาหลายโต
ครับ
พร้อมแล้วเตี่ย
พร้อมแล้วปู่
พร้อมกับ วิ่งเลย
ฮะ
สาม วิ่งสามล่างบน
วิ่ง3บนล่าง
แอน
ครับผม
จับคู่ก็35
35
รอง37
ตัวรอง37ครับ
ในสูตรที่หนึ่ง
ครับผม
สูตรที่สอง วิ่งสาม
ครับผม
จับคู่ก็86
8 6 6 6 8ครับปู
ช่วย 68 68 68ขอโทษ
6 6 8ครับผมที่ปู่ให้มาต่องวด
ลอง67เด้อ
รอง67
ในจำนวนที่บ่วงเนี่ยก็ ชอบก็จะค่อยจัดบ่ชอบก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
ลงเลขไปสามตัวไปให้คู่หนึ่งเด้อ
ครับมีตัวไหนบ้างครับปู่
ก็สิบอกให้ฟังว่า หมอปอนมันเข้ามาอยู่ แต่บ่ได้เอามาลง
ครับผม
งวดนี้ก็เลยเอาลงให้เบิ่ง
โอ้ง
เพราะว่าเลข
วดก้อนเข่าที่ปู
นะ งวดก่อนเข้า02
โอ้เข่า02 เข่า
เลขสามตัว1 120งวดก่อนนี่
โอ้ได้120
งวดนี้มันได้818เลขหาม
โอ้ 818
เลยบ่ วันนี้ก็ตัดออกก็ติเหลือแต่88กับ 8กับ 81
81 ครับผม
มีเท่านั้น ก็ FC ก็ชอบตัวไหนก็จะค่อยจัดแต่ว่ากันไว้คือ33นี่เด้อ
โอ้8833
ตัว33นี่กันไว้
ครับผม
อ่านมา33
อืม
ตอนนี้3ตัวนี่ก็สิมี963นี่ก็คือเก่า
ครับ
อันนี้บ่ได้ตัดให้ตัวนี้ไอ้ที่ตัดเอามักก็ตัดบ่ตัด
อืม
บ่มักก็บ่เป็นหยัง963
ครับผม
ตัวกันนี่ก็เบิ่งไว้แน่ถ้ามันมา
อืม
5 6 7นี่ก็ได้แต่ว่าก็บ่ตัดดอกให้แต่ว่าให้ มักก็จะค่อยตัดดอกเอาบ่ตัดก็บ่เป็นหยังแม่อยู่กับ FT หามักนี่ตัวเก่านำมาลงก่อนนี่
ครับผม
มีเท่านั้นบ่หลาย
ครับ อ่า ตัวที่มันเข้า02หันมัน ปูเน้นตัวไหนกับปู
อ๋อพอมันเขาบางหันมันเขาลองมานี่เดี๋ยวนี้มันได้88เนาะ
ได้ 88
ตัดออกตัดออกจับออกมา2ตัวนี่คือ88กับ81เท่านั้น
โอ้สามตัวคือ818ใช่ไหมปู่
แมน3ตัวคือ818
818พี่น้อง
มัก
818
ก็จัดบ่มักก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเอาไม้เบิ่งอย่าง บางหันมันออกนะออกตรงๆเอาเฮ็ดย้อนหลังไปมันออกมันบ่ได้เอามาลง
ครับผม โอ้
ยันมาออกยันออกก็เลยมาเอามากันไว้เอามาให้เบิ่ง
ครับ
ถ้ามักก็จะค่อยจัดบ่มักก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
ถ้ามันเข้า
อื
แต่ก็
ม
คือมักก็มักเลข88ละ
โอ้ส่วนตัวปู
ที่ผู้จัดให้เป็นเลข88
ส่วนตัวปูก็คือ88นะปูเนาะ
แต่ แม่นแต่ว่าเลข33นี่เป็นตัวกันไว้ซื่อดอก
ครับผม
เพราะว่าเลขมันสูตรตัวสูตรมันชนกันมันชนกันทั้งสองตัวทั้งสามตัวทั้งไอ้ เลขสามเลขสามเนี่ยมันชนกันสูตรสองสูตรก็จะมากันไว้33นี่
ครับผม เอา มีประมาณเท่านี้นะปูเนาะ
แมน
เอาครับผมครับผมเอา
ไปเป็นแนวทางคือเก่าเด้อ
ครับผมครับผม เอาสาธุสาธุปู่ครับผม
เจริญพร
เอาครับผมพี่น้อง เนาะก็ตามนั้นครับผมเนาะ สูตรนี่ปูก็ยังเน้นคือเก่าเนาะเหมือนเดิมครับผมเนาะก็คือ35ตัวรองก็คือ37เนาะอันนี้ก็68คือเก่าเหมือนเดิมเหมือนชุดตองหมดเลยพี่น้อง เนาะเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะว่าสูตรนี้งวดที่แล้วให้120มาสั่นพี่น้อง เนาะผู้ก็ได้ให้เพิ่มขึ้นมา แสดงว่าตัวเพิ่มขึ้นมาชุดนี้818เนาะพี่น้องเด้อก็อย่าลืมผู้ใดมักชุดนี้ เพราะว่าสูตรว่าหันเข่า เนาะพี่น้องผู้ก็ให้818ก็อย่าลืมตัด88กับ18นั่นแหละกัน33นะพี่น้องแคปหน้าจอครับปูเน้นชอบถ้าเบิ้ลถ้าเป่ามาเนี่ย88อาจจะมา เห็นชัดนะครับเนาะ เอาครับผมสำหรับแนวทางปู่มาใหม่ครับผมเพิ่มเติมนี่คือชุดเพิ่มเติม เด้อพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม เนาะ4 งวด 5 งวดติดแล้วสำหรับปู่มาใหม่ครับ เฮงเฮงร่ำร่ำรวยๆปังๆทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีทุกท่านทุก